สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่สนามศรีนครลำดวนครับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก3ครับปุ๋ยรุ่งอรุณลีกครับ 2023 ครับถึง 2024 ครับในโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นการพบกันระหว่างศรีสะเกษยูไนเต็ดครับต้อนรับการมาเยือนของนครราชสีมายูไนเต็ดครับ กับเริ่มการแข่งขันครับศรีสะเกษครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกก่อนครับ มาเริ่มต้นที่ เหมันครับ เริ่มกันใหม่ครับลูกนี้ยกไปให้ ดานิโลให้ปานิกาซี่ด้วยซ้ายลูกนี้สอง มาดูจังหวะนี้ครับพงศักดิ์เปิดไปลูกนี้เสาแรกของปานิกาซี่โอ้โหโฉบไปลูกนี้ครับ เรียบร้อยครับขึ้น
ประตูได้จากหมายเลข 77 พงศักดิ์
จังหวะนี้ครับเป็นพงศักดิ์บุญทศครับ
บุญทศ
ปานิกาซี่ครับมงเช็ดแต่ไม่โดนครับ ซีเฟอร์ โยนมาลูกนี้ก็ ออกหลังไปเลยครับ ชลสิทธิ์โยนลูกนี้ไปเสาสองครับยังไม่ผ่านครับ กระโดดออกมาลูกนึงเซฟออกมาได้ครับผู้รักษาประตูลูกนี้โอ้โหว่ายังไงครับลูกนี้กันอยู่ยูเต็ดครับ คอร์สมาลูกนี้กึ่งโอ้โหว่ายังไงโอ้โหนิดเดียวครับลูกนี้ขึ้นเกมมาทางฝั่งซ้ายให้ พิเศษโยนลูกนี้เดนิโลลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยครับ2ประ โอ้โห การคอร์สไปของ พิเศษสุนทรวัฒน์ครับแล้วก็ไปถึงดานิโลโลเปสครับมองโล่งๆคนเดียวไปทางฝั่งซ้าย ว่ายังไงครับวันนี้ให้ซีเฟอร์ ลองเปิดมาลูกนี้จังหวัดโฉบมา ไม่ผ่านเหมันครับ ดาเมียน 1-2 ให้โลเปสเล่นกับดาเมียนกัน2คนพัทรพงศ์ไปให้ดาเมียน ดูในตำแหน่งล้ำหน้าของนี้ปานิกาซี่จังหวะนี้ว่ายังไงครับปานิกาซี่เรียบร้อยไหมโอ้โห ความขยันของดาเมียน ล็อกหนึ่งจังหวะดาเมียนล็อกปั่นลูกนี้โอ้ลูกเบาไปหน่อยครับสำหรับดาเมียนครับ พิเศษ โยนในจังหวะนี้ว่ายังไงครับจะถึงดาเมียนลูกมาโอ้โหเรียบร้อยครับ ครับพิเศษก็ทำ assist ไป2ลูกแล้วครับ ลูกแรกครับก็เปิดให้ ดานิโลโลเปสครับมองเข้าไปครับลูกที่2ครับก็เปิดให้ ดาเมียนครับมองเข้าไปครับโอ้โหเปิดแม่นทีเดียวครับสำหรับ พิเศษสุนทรวัฒน์ผู้เล่นหมายเลข72ครับโลเอาบอลในสวยในโลพลิกมาได้ให้พัทรพงศ์ทางฝั่งขวาพัทรพงศ์ อยู่ที่ลูกครับพัทรพงศ์ล็อก 1-2 กระชากมาลูกนี้พัทรพงศ์ว่ายังไงลูกนี้ลอง2ลูกนี้โอ้โห เจ็ดครับ โดยพัทรพงศ์ครับไปทำฟาวล์ในจังหวะนี้ครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ มาดูจังหวะนี้ครับ โยนมาว่ายังไงครับลกโค้งลูกนี้เหินข้ามคานไปหน่อยครับ เปิดมาที่ ดาเนโลลูกนี้ดาเนโลกระดกลูกนี้ว่ายังไงโอ้โห ไม่น่าพลาดเลยครับในจังหวะนี้ครับซ้ายบ้างครับลองสวนกลับครับสำหรับนครราชสีมาครับ พลาดไปเองครับจังหวะนี้ครับว่า เป็นเหมันครับลองส่อง มาลูกนี้ได้สะบัดลูกนี้เสาวาเซมาได้ครับผู้รักษาประตูของ ก็ไม่ผ่านมาดาเมียนตัดมาได้ครับจังหวะนี้ครับดาเมียนมองหาเพื่อนอยู่ไหลให้เพื่อนในจังหวะนิ่ง แรงไปหน่อยครับ ซิเฟอร์ จังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านครับ แล้วก็ผู้ตัดสินครับชัยรัตน์ภูอาลัยครับ เป่านกหวีดหมดการแข่งขัน
หมดเวลาการแข่งขันครับศรีสะเกษยูไนเต็ดครับเอาชนะนครราชสีมายูไนเต็ดด้วยสกอร์3-0
ในครึ่งเวลาหลังครับ